พาดหัวข่าววันนี้ ข่าวนี้ชัดเจนมาก หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกสาม การจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง บัตรคนจนรับเงิน สามพัน บาท บัตรคนจนวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกสาม มีเงินเข้า อย่าลืมพรุ่งนี้รัฐโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ข่าวนี้จากฐานเศรษฐกิจโพสต์เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกสาม พรุ่งนี้กรมบัญชีกลางเตรียมโอนเงินประจำเดือนให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสามจุดสี่ ล้านราย ให้จ่ายเพื่อซื้อสินค้า วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกสาม บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังโอนเงินอัตโนมัติให้กับผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสามจุดสี่ ล้านคน และบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กรมบัญชีกลางโอนเงินอะไรบ้างนั้น ฐานเศรษฐกิจได้รวบรวมมามีดังนี้ หนึ่ง กรกฎาคมโอนเงินค่าสินค้าจำนวน สองร้อย บาท ค่าโดยสารสาธารณะ ห้าร้อย บาท ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน สิบห้า กรกฎาคม เงินคืนภาษีแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย บาท เงินพิเศษผู้สูงอายุ ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกสาม ส่วนลดค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาท ส่วนลดค่าไฟฟ้า สองร้อยสามสิบ บาท ส่วนความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยาผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านราย ที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกสาม ช่วยเหลือเยียวยาคนละ หนึ่งพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือน รวมเป็นเงิน สามพัน บาท ซึ่งจะได้รับตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคม สองห้าหกสาม สิทธิ์ในเดือนพฤษภาคม รัฐบาลทำการจ่ายย้อนหลัง โดยไม่ต้องลงทะเบียนอย่างใด ล่าสุดนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เปิดเผยว่าในส่วนการช่วยเหลือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านคนที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลนั้น จะมีการประชุมคณะกรรมการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อเห็นชอบเงินช่วยเหลือกลุ่มนี้จำนวน หนึ่งพัน บาท สาม เดือน โดยแนวทางการจ่ายเงินนั้นจะเป็นการโอนให้ครั้งเดียว สามพัน บาท ในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสาม ขอขอบคุณแหล่งข่าวฐานเศรษฐกิจนะครับ เช็คเลยเงินเยียวยา สามพัน บาท ผู้รับเงินอุดหนุนบุตร บัตรคนจน กลุ่มเปราะบาง ได้เงินวันไหน ข่าวนี้จากกรุงเทพธุรกิจนะครับ โพสต์เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกสาม สรุปชัดเงินเยียวยา สามพัน บาท กลุ่มผู้รับเงินอุดหนุนบุตร กลุ่มเปราะบาง ผู้ถือบัตรคนจนรับแน่ พร้อมกันทุกกลุ่ม ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ ชัดเจนแล้วสำหรับมาตรการการจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือเพิ่มเติมตามมติครม.เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกสาม ให้กับผู้ได้รับผลกระทบสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า กลุ่มเปราะบางประกอบด้วยเด็กแรกเกิดจนอายุ หก ปี กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้พิการ รวมถึงผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ที่จะได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาท แบ่งเป็น หนึ่งพัน บาท สาม เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม สองห้าหกสาม หลังจากก่อนหน้านี้เกิดประเด็นคำถามว่าการจ่ายเงิน ช่วยเหลือจะได้รับเมื่อใดเมื่อเดือนมิถุนายน สองห้าหกสาม หรือเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสาม กันแน่ ล่าสุดกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ได้สอบถามเจ้าหน้าที่ผ่านสายด่วนพม หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ได้รับคำตอบจากเจ้าหน้าที่ว่า การจ่ายเงินเยียวยากลุ่มอุดหนุนเด็กแรกเกิดถึง หก ปี รวมถึงผู้พิการและผู้สูงอายุนั้นจะจ่ายรวดเดียวทุกกลุ่มในวันที่สาม ขออภัยครับในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองห้าหกสาม เป็นจำนวนเงิน สามพัน บาท ซึ่งหมายความว่าการจ่ายเงินนั้นจะจ่ายให้เดือนกรกฎาคม หนึ่งพัน บาท และจ่ายย้อนหลังให้ สอง เดือนคือพฤษภาคม มิถุนายนอีก สองพัน บาท รวมในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองห้าหกสาม จะได้รับเงินทั้งหมด สามพัน บาท ย้ำกันอีกครั้งว่าการจ่ายเงินจะยึดตามข้อมูลที่อัปเดตภายในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสาม ซึ่งไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แต่อย่างใด แต่ผู้ที่ มีสิทธิ์ได้รับเงินจากทั้งสามกลุ่มจะต้องเป็นผู้ไม่เคยได้รับสิทธิ์จากมาตรการช่วยเหลือเยียวยาของกระทรวงการคลัง กระทรวงเกษตรสหกรณ์ และกระทรวงแรงงานสำนักงานประกันสังคม ซึ่งกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะจัดสรร เงินเยียวยาตามฐานข้อมูลที่มีอยู่ เนื่องจากเป็นผู้ได้รับเงินอุดหนุนรายเดือนอยู่แล้ว จึงไม่ต้องลงทะเบียนใหม่เพื่อขอรับสิทธิ์ช่วยเหลือเยียวยาตามมาตรการนี้ สำหรับช่องทางการรับเงินเยียวยานั้นจะเป็นช่องทางเดียวกับที่ได้รับเงินอุดหนุนเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนอยู่แล้วแยกเป็นสองกรณีคือหากเคยรับเงินอุดหนุนผ่านธนาคารผ่านบัญชีเงินเยียวยาครั้งนี้จะโอนเข้าบัญชีธนาคารที่เคยได้รับเงินอุดหนุนแรกเกิดเพิ่มเติมจากเบี้ยสูงอายุหรือเพิ่มเติมจากคนพิการหากไม่มีบัญชีธนาคารหรือไม่ได้รับเงินผ่านบัญชีธนาคารตั้งแต่แรกจะเป็นการไปรับเงินเยียวยาที่เป็นเงินสดผ่านองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างไรก็ตามสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทั่วประเทศหรือศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนพมโทรหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอขอบคุณสำนักข่าวกรุงเทพธุรกิจนะครับ บัตรคนจนเดือนกรกฎาคมรอรับเงินสี่เด้ง ข่าวนี้จากกรุงเทพธุรกิจโพสต์เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกสาม ครับ ผู้ถือบัตรคนจนเฮ กรกฎาคมนี้รับเงินสี่เด้งเงินเยียวยา สามพัน บาท เข้าพร้อมกันรวดเดียวเช็คได้ที่นี่จะมีเงินอะไรเข้าวันไหนบ้าง หลังจากเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา ครม.มีมติเห็นชอบกับการจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มเติม สี่กลุ่มได้รับผลกระทบจากโควิดได้แก่เยียวยาเกษตรกร ในกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่ทันหรือไม่มีเอกสารสิทธิ์เยียวยาผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เยียวยากลุ่มเปราะบาง เยียวยาผู้ลงทะเบียนเราทิ้งกันไม่ผ่านนั้น สำหรับกลุ่มผู้ที่มีบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน หนึ่งจุดหก ล้านราย รอรับได้เลยกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ เช็คให้แล้วเงินอะไรเข้าวันไหนบ้าง โดยจะรวบรวมทั้งสิ้นสี่เด้งได้แก่ หนึ่ง เงินตามสิทธิผู้ถือบัตรคนจนประจำเดือนกรกฎาคมนับ เฉพาะเงินที่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ สอง เงินเยียวยา หนึ่งพัน บาทเดือนพฤษภาคม สาม เงินเยียวยา หนึ่งพัน บาทเดือนมิถุนายน สี่ เงินเยียวยา หนึ่งพัน บาทเดือนกรกฎาคม รายละเอียดดังนี้เด้งที่หนึ่ง การรับเงินตามสิทธิ์ผู้ถือบัตรคนจนประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสาม เราขอเริ่มต้นที่รอบการจ่ายเงินตามปกติซึ่งกรมบัญชีกลางทำการโอนเข้าบัญชีของผู้ถือบัตรคนจนเป็นประจำทุกๆเดือนตามสิทธิ์ที่จะได้รับของผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งตามปกติเงินที่ได้รับ จะมีสองประเภทคือประเภทให้เป็นวงเงิน ให้ใช้จ่ายผ่านบัตร เช่นซื้อสินค้าของกินใช้ของใช้ ใช้บริการรถโดยสารสาธารณะ และอีกประเภทกำลังพูดถึงนี้ก็คือเงินโอนชนิดที่ผู้ถือบัตรสามารถกดออกมาใช้ได้โดยหนึ่งเดือนจะมีการโอนจำนวนนี้สองครั้งด้วยกันคือทุกวันที่สิบห้าและทุกวันที่สิบแปดดังนี้ โอนเงินวันที่สิบห้ากรกฎาคม การโอนเงินคืนภาษีแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการหมายถึงหากผู้ถือบัตรคนจนนำบัตรไปรูดซื้อของที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคืนภาษี ซึ่งร้านค้าจะเก็บรวบรวมยอดไว้แต่ละเดือนคิดเป็น จำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่ใช้จ่ายไป โดยเงินที่คืนจากส่วนนี้แต่ละคนจะได้คืนสูงสุด ห้าร้อย บาท ซึ่งผู้ผู้ถือบัตรคนจนสามารถไปกดออกมาเป็นเงินสดได้ เงินพิเศษผู้สูงอายุเฉพาะผู้ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติจะได้รับเพิ่มเติมรายละ ห้าสิบ บาทและ หนึ่งร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้ โดยเงินจะโอนเข้าทุก วันที่ สิบห้า ของเดือน สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ โอนเงินวันที่ สิบแปด กรกฎาคม มีส่วนลดค่าน้ำประปา และส่วนลดค่าไฟฟ้าประจำเดือน สองอย่างนี้ รวมกัน สามร้อยสามสิบ บาท บิลรอบบิลมาให้จ่ายเงินสดไปก่อน แล้วระบบจะจัดเก็บข้อมูลและโอนเงินคืน ภายในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม และล่าสุดสดๆร้อนๆคือความชัดเจนของมาตรการการจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือเพิ่มเติมตามมติครม.เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกสาม ให้กับผู้ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มเด็กแรกเกิด กลุ่มผู้พิการรวมถึงผู้ถือบัตรคนจน จะได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาท ล่าสุดกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ได้โทรสอบถามเจ้าหน้าที่ผ่านสายด่วนพม.หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ได้รับคำตอบจากเจ้าหน้าที่ การจ่ายเงินเยียวยาอุดหนุนเด็กแรกเกิด หกถึงหก ปี รวมผู้พิการผู้สูงอายุจะจ่ายรวดเดียวทุกกลุ่มในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองห้าหกสาม เป็นเงินจำนวน สามพัน บาท ฉะนั้นในส่วนของผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้แน่นอน สามพัน บาทในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ โดยจะเป็นการโอนเงินเข้าพร้อมกัน สาม เด้งคือ เงินเยียวยา หนึ่งพัน บาท เดือนพฤษภาคม มิถุนายน และกรกฎาคมรวมแล้วในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมจะได้รับเงินทั้งสิ้น สามพัน บาท ขอขอบคุณแหล่งข่าวกรุงเทพธุรกิจ